ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาพระรอดกุวัดมหาวัน พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ผู้สร้างคือนางจามเทวีหรือฤาษีวาสุเทพนะครับสร้างเมื่อสมัย สองพันสามร้อย กว่าปีเกือบ สี่ร้อย ปีแล้วครับให้ ให้เกือบเอ่อเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแล้วครับ เกือบนะครับ พระรอดกุมหาวันชุดนี้มีสามองค์นะครับเนื้อคนละอย่างกันนะพิมพ์มี พิมพ์ด้านข้างมีปีกนะครับสวยงามนี่อย่างองค์นี้งดงามนะครับดูด้านหูนะครับหูคมมากนะครับ หูคมมากดูน้ำเส้นน้ำตกอะไรเนื้อมวลสารสวยงดงาม นี่องค์ที่สองครับดูมีปีกบิดเลยครับคมมากครับเป็นเนื้อ เก่ามากครับเก่าเป็นพระ รอดกูวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับงดงามนะครับองค์นี้ ได้ลง รู้สึกว่าจะไปลงน้ำรักเอาไว้นะครับจะเคลือบเก่ามากครับไม่ผ่านการใช้งานมาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาล้างออกนะครับคราบที่ติดนะครับคราบกูคราบอะไรและสนิมเหล็กไอ้สนิมเขาเรียกเขาเหมาไฟเหล็กสนิมเหล็กยังติดอยู่บ้างนะด้านหลังเดี๋ยวจะมีภาพด้านหลังท่านผู้ชมได้รับชมน้ำตกครับภาพนี้งดงามนะครับดูหูนะครับ งดงามมากเดี๋ยวภาพด้านหลังขึ้นมาแล้วครับดูความ เขาเหมาไฟยังติดอยู่ครับเป็นเหล็กไหลนะที่ติดอยู่นะครับ งดงามนี่ด้านก้นนะครับรอยหยิกนะครับคราบดินคราบอะไรยังติดอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ล้างออกเลยครับภาพเดิมๆนะครับ คราบเดิมๆสภาพนะครับนี่อีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับพิมพ์นี้พิมพ์มีปีก นี่ด้านก้นนะครับด้านก้นดูคราบ คราบกูยังติดนะครับคราบดินคราบอะไรคราบกูยังติดนะครับสีแดงๆสวยงดงามมากองค์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมงดงามจริงๆองค์หนึ่งนี่องค์นี้ก็องค์หนึ่งนะครับภาพเดิมๆนะไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับ สวยงดงามท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ หลังไมค์ได้เลยศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง อีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม หก หนึ่ง หนึ่งและติดต่อทางไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะครับติดต่อทางไลน์ได้สองเบอร์ถ้าท่านสนใจท่านใดโทรมาได้เลยครับหลังไมค์ นี่พระองค์นี้สวยงดงามนะองค์นี้ขึ้นมาแล้วครับอีกองค์หนึ่งองค์ที่สามนะครับองค์ที่สาม นี่ด้านก้นขึ้นมาก่อนด้านหน้าจะกำลังจะตามมานะครับนี่ด้านหน้านะครับองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับเป็นภาพเขาลงน้ำรักไว้นะครับเป็นพระแท้นะครับเป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับพระรอดดูหูงอเป็นตะขอช้างในด้านห หลังนะครับคาบคาบอะไรเขม่าไฟยังติดอยู่ครับคาบไอ้เขาเรียกว่าสนิมเหล็กไหลนะครับ สนิมเหล็กไหลติดอยู่ครับนี่ด้านก้นนะครับ พระองค์นี้ถ้าล้างแล้วจะงดงามมากครับนี่องค์หนึ่งนี่องค์แรกนะครับองค์แรก สวยงดงามแต่ละองค์สามองค์พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่แยกพิมพ์ออกมาได้ถึงสี่สิบพิมพ์หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับและรูปร่างหน้าตาจะไม่เหมือนกันตำหนิอะไรทุกอย่างจะเหมือนกันตรงรอยไอ้น้ำตกนะน้ำตกเท่านั้นนะครับน้ำตกที่จาก ข้อศอกลงมาที่หัวเข่าที่ฐานนะครับจะเหมือนกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดี